Almond Star มาแล้ว วันนี้จะมาระบายถาดปูนกันอีกแล้วจ้ะ ตามกระแสกันหน่อยกับ Snow White Live Action ของ Walt Disney วันนี้ก็เลยจะมาระบายสีเป็นกระจกวิเศษ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี
มีหญิงงามนางหนึ่ง นามว่า Almond Star นางนั้นงามกว่าราชินี เธอมาถึงรอบแรกเราก็ลงสีพื้นก็เลยจะใช้สีดำกับสีม่วงในการเกลี่ยให้เป็นมิติแบบนี้ ลงดำไปทั่วก่อนแล้วเธอแล้วก็เอาสีม่วงผสมสีขาวนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็มาไล่สีแบบนี้เลยให้ขอบขอบๆมันเป็นแบบสีม่วงๆแล้วก็ตรงกลางเป็นดำๆไงแบบนี้เลย เมื่อได้พื้นหลังเสร็จแล้วต่อไปจ้ะเราจะเอาสีเขียวเหลืองก็คือเอาเขียวผสมกับเหลืองจะได้สีเขียวแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็มาวาดเป็นเปลวไฟของกระจกวิเศษวาดเป็นไฟให้ทั่วเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยลากเป็นตัว S ลงมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วปลายยอดแหลมๆนะจ๊ะ
พี่คะพี่คะทำไมแบบสโนไวท์ต้องกินแอปเปิลด้วยอะคะ
ราชินีเคยเอาทุเรียนไปให้แล้วแต่ว่าสโนไวท์ไม่ชอบสโนไวท์บอกเหม็นก็เลยเปลี่ยนเป็นแอปเปิล เอาละค่ะวาดไฟไปทั่วเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยเติมเปลวไฟไปปลายนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเปลวไฟมันลุกโชนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีประกายแล้วก็เปลวไฟที่มันหายไปบนอากาศเห็นไหมจะเติมแบบเป็นเปลวเล็กๆด้านบนด้วยนะเธอเติม detail ให้มันจากนั้นจ้ะเราจะมาทำมิติของเปลวไฟเราจะลงเปลวไฟอีกหนึ่งชั้นเราจะเอาสีเขียวเดิมนั่นแหละจ้ะใส่สีขาวลงไปน้องจะกลายเป็นเขียวพาสเทลแบบนี้เลมอนเลมอนเวอร์ลงทับไปอีกหนึ่งชั้นเลยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องสลับวางหน่อยนะให้มันเห็นว่าเออเปลวไฟมันซ้อนกันเด้อด้านหลังก็จะเข้มด้านหน้าก็จะอ่อนแบบนี้ทำให้เตี้ยกว่าข้างหลังหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบังไอ้ที่เราระบายไปแล้วรอบแรก
ตายแล้วคุณพี่คะเก๋มากเลยอะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดแล้วถามอีกแล้วเรียกมาถามอีกแล้วเบื่อไหมล่ะถามอยู่นั่นแหละถามอยู่เหมือนเดิมแหละใครงามเลิศอะถามอยู่ได้
ไม่ไม่ไม่ถามก็ได้ค่ะ
เอาละจ้ะต่อไปเราก็จะมาวาดเป็นควันกันนะจ๊ะเราจะเอาสีดำผสมสีขาวใส่ขาวนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะเพราะเราต้องการควันที่มันฟุ้งๆเข้มๆหน่อย แล้วก็เริ่มวาดหน้ากากได้เลยจ้าหน้ากากของตัวจะกระจกวิเศษไงเธอใครวาดไม่ถูกก็ลองวาดตามได้นะจ๊ะวาดเป็นโครงหน้าแบบนี้เลยแล้วก็วาดคิ้วลงมา จากนั้นจ้ะเรามาเติมแกนกลางของหน้าเราจะจุดก่อนเป็นความกว้างของจมูกเออเราจะได้รู้ว่าความกว้างของจมูกเนี่ยจะกว้างประมาณไหนเธอจุดไปสามจุดแบบนี้แล้วก็ลากเติมจมูกได้เลยที่เห็นเป็นจุดๆตรงกลางจมูกนั้นเป็นหัวตานะเธอเรากำหนดหัวตานี่ละต่อไปวาดมุมปากเสร็จแล้วก็มาเติมโหนกแก้มให้กับหน้ากากกันนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็วาดปากแบบนี้เลยยากไหมแต่ว่าเธอก็บ่นว่ายากอีก
พี่คะทำไมวาดยากจังเลยอะคะ
<laughs> วาดไม่เหมือนเธอก็ทำแบบของเธอก็ได้เธอหน้ากากไม่จำเป็นต้องหน้าแบบนี้เธอลองเป็นแบบหน้าอื่นๆไหมหน้าแบบกลมๆอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นแบบหน้าสี่เหลี่ยมก็ได้ตามจินตนาการได้เลยจ้าไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเป๊ะขนาดนี้เด้อแต่ว่าอันนี้ฉันอิงแบบมาจากใน Walt Disney เธอรู้ที่มาของกระจกวิเศษไหมจริงๆแล้วกระจกวิเศษอะตัวที่อยู่ในกระจกที่เป็นตัวหน้ากากอันเนี้ยนางคือพ่อมดในแอนิเมชันเรื่อง Wish เป็นดวงดาวอธิษฐานน่ะที่นางขโมยความฝันอะไรของอย่างหนึ่งนี่แหละใน Wish น่ะตอนสุดท้ายไงที่นางโดนจับมาถูกเก็บไว้ในกระจกนั่นแหละเธอนางคือกระจกวิเศษเออนางก็คงล่อลวงราชินีอ่ะเนาะใครที่ได้ไปดูแล้วก็อาจจะรู้ว่าตอนสุดท้ายราชินีเป็นยังไงและใครที่ไม่เชื่อเธอสามารถไปย้อนดูในการ์ตูนเรื่อง Wish ได้เลยฉากสุดท้ายที่พ่อมดถูกจับตัวไว้ในกระทาอารมณ์เหมือนเวทมนต์เข้าตัวไงแล้วก็ถูกดูดเข้าไปในกระทาเลยแบบนี้ฉันจะ slow ให้ดูเห็นไหมเธอถูกจับไปปุ๊บปิ๊งมันจะมีหน้าของกระจกวิเศษโผล่มาแป๊บนึงเนี่ยมันก็ทำให้ชัวร์ได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วในกระจกวิเศษก็คืออีตานี่เองค่ะพ่อมดคนนี้ค่ะมาต่อจากเธอหลังจากที่ลงสีม่วงเป็นเงาเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเอาสีเขียวที่วาดไฟนั่นแหละมาเติมแสงเงาให้กับใบหน้าของหน้ากากแบบนี้เลยพวกเธอลองเมนต์มาหน่อยสิว่าพวกเธอชอบเจ้าหญิงดิสนีย์องค์ไหนมากที่สุดแต่จริงๆตัวฉันเองฉันชอบแอเรียล มากๆเลยไม่ใช่เวอร์ชัน
แต่ไม่
live action นะจ๊ะจะชอบแอเรียลสาวน้อยผิวขาวปากแดงผมแดงแบบในการ์ตูนนะเออแต่เดี๋ยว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 ไม่ได้เหยียดสีผิวเด้อฉันไม่ใช่ว่าจะเออว่ามาพูดแบบนี้แล้วเอ้ยฉันเหยียดสีผิวเหยียดชนชาติไม่ใช่นะจ๊ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะชอบสเปครสนิยมแบบไหนนะเธอเราชอบในลุคไหนก็ชอบลุคนั้นนะจ๊ะการที่เราไม่ได้ชอบก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไปเหยียดเขาเด้อและก็ไม่มีใครบังคับให้ใครชอบอะไรได้จ้ะถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ก็คือเราไม่ชอบเธอจะมาบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องชอบนะไม่ได้มาต่อกันหน่อยกันถึงไหนแล้วเนี่ยเราก็เอาสีเขียวผสมสีขาวเข้าไปเพิ่มนะจ๊ะจะได้เป็นแสงที่สว่างมากขึ้นตอนต่อไปกันเลยค่ะอันนี้ขาดไม่ได้เลยขาดปุ๊บ
เดี๋ยว คน และ ขั้น
เอฟ ซี เอาแล้วมีอาการแล้วบางคนดูถึงตรงนี้เตรียมเป็นแล้วนะพี่คะไม่มีฟุ้งฟิงนะคะมีแล้วค่ะเราก็มาเติมฟุ้งฟิงให้กับกระจกวิเศษกันหน่อยบอกเลยว่าฟุ้งฟิงใส่มันก็สวยมากใส่น้อยก็สวยน้อยใส่ไปเลยค่ะเยอะๆแต่อย่าเยอะเกินแล้วเธอมีอันเล็กอันใหญ่สลับกันบ้างเคยเห็นผลงานน้องคนนึงไปทำตามเธอใส่ฟุ้งฟิงเต็มตัวเลยเต็มไปหมดเลย
บอก
<laughs> ฟุ้งฟิงก็เธอหมดแล้วตุ๊กแกเลยอย่าไปใส่เยอะขนาดนั้นเอาแบบพอประมาณพอเล็กๆใหญ่ๆสลับกันไป และก็เอาสีน้ำตาลเหลืองแบบนี้นะจ๊ะมาผสมระบายขอบให้เหมือนเป็นขอบกระจกไงให้ออกเหลืองๆเลยนะเพราะว่าอยากได้เป็นกระจกแบบขอบสีทองๆน้ำตาลน้ำตาลอ่ะแต่ดูเหมือนฟุ้งฟิงไม่พอเธอมาเติมฟุ้งฟิงสีขาวเมื่อกี้เราเติมฟุ้งฟิงเขียวไปแล้วเห็นไหมพอมันมีฟุ้งฟิงมันจะดูเป็นแบบกระจกเวทมนต์มากยิ่งขึ้นเธอนั้นก็เติมเพชรพลอยแล้วแต่ความชอบของเธอได้เลยนะจ๊ะใครที่ดูถึงนี้เธอขออีโมจิเป็นโค้ดลับว่าเธอดูจนจบจริงๆอีโมจิรูปกระจกราชินีและก็แอปเปิลมาหน่อยนะจะได้รู้ว่าเธอดูจนจบจริงๆอันเสร็จแล้วจ้ากับกระจกวิเศษเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
หลังจากนั้นก็เติม และ ขอ และ และก็